วันนี้เราจะมาทำ เมนูหมกหน่อไม้ นี่ก็คือหน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วนะ เราก็จะใส่น้ำใบยะนาง ใส่หมดไปเลย ก็ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้หอมกระเทียม ตำแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบื่อข้าวเหนียวแช่น้ำมาจะเราเอามาตำ เราก็จะใส่เข้าไป ไข่ไก่สองฟองจ้ะ หมูสามชั้น ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า อย่าใส่มากเดี๋ยวจะเค็ม ลองชิมก่อนจ้ะ แล้วก็ชูรส ชูรสใครไม่ไม่กินก็ไม่ใส่จ้ะนี่จ้ะ ก็น้ำปลา น้ำปลาเราก็จะใส่นิดหน่อยก่อน เดี๋ยวเราจะไปชิมดูก่อนว่า เค็มขนาดไหนเราค่อยเติมเราก็จะมาคลุกเคล้ากันเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เราก็จะใส่ ใบแมงลักจ้ะ เราก็จะเอาไปห่อ เดี๋ยวเราก็จะชิมลองดูว่ารสชาติขาดอะไรบ้างเราก็จะเติมจ้ะ คลุกเคล้าให้ข้าวเบื่อละลายให้หมดเดี๋ยวเราก็จะเอาไปห่อจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาหมก หมกง่ายๆจ้ะ ชิมรสชาติแล้วก็ เราก็จะห่อเลยจ้ะเนี่ย ใส่ลูกโดดไปด้วย เพื่อใครชอบกินเผ็ด เราก็จะห่อแบบนี้เลยจ้ะ ห่อง่ายๆ ห่อใหญ่ๆ ไม่ต้องห่อหลายห่อเยอะ ประมาณนี้จ้ะเราก็จะเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งก่อน บางคนเขาก็จะกินแบบใส่หัวกะทิถ้าใส่หัวกะทิก็เอาหัวกะทิลงไปไปคลุกเคล้าในหม้อแบบนี้ได้เลยจ้ะ เราก็จะห่อแบบง่ายๆห่อห่อใหญ่ๆไปเลย จะไม่ต้องเสียเวลาห่อลายห่ออยู่ ใส่ลูกโดดบางบางห่อเราก็ไม่ใส่เพราะบางคนไม่กินเผ็ดจ้ะ เราจะมาแกะดูว่า สุกดีเลยยังจ้ะที่เรานึ่ง ตอนนี้ฝนตกทางลมทางฝนเลยจ้ะ นี่จ้ะ สุกแล้วนะ หอมมากจ้ะ ชิมดู อืม อร่อยมากจ้า